สวัสดี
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 ครับ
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 โอ้ย มื้อนี้
วันนี้เรา
โอ้ยบอกอีสานบอกอีสานยังบอกได้อยู่
เว้าอีสานก็ได้แหละ เอาอีสานเอาอีสาน
มื้อนี้เฮาสิมากินบักขามจำแจวครับ นี่ครับแจวเฮา
เอามีดมาถาม
ขาซึกบ่มาหลายมือแล้วครับ
เห็นกับมังกร
เฮ้ยพี่ตาแสบคัก
เหียซะเนาะ
บรรยากาศนะฮะ มะขามภาษาอังกฤษเขาว่าไงเรียก
แทมเบอรี แม่นบ่ครับ
<laughs> ยังไงกะ
บ่ฮู้ครับ
Tamarind
เทมลีเทมลี
เทมริน เทมริน
เทมลี
Tamarind
เทมรินเทมริน
เดี๋ยว นะฮะ tamarind
เทมริน
มะขามนี่มีประโยชน์ยังอยู่บ่
นี่ครับ
นี่ครับ
ยังไง
กินแล้วสบายดาก
<laughs> ใครที่เป็นโรคท้องผูกกินมะขามเข้าไปนะครับมะขามอ่อนนี่นะครับ
ไปจั่วๆเลยครับ
มะขามเปียกก็ดีคือกันสรรพคุณมันก็หลายเด้เนาะมะขามเปียกบ่เอา
ครับ
ไป
นี่ครับคือบักขามสมจริงครับบ่แม่นซีจี
หาข้อมูลมาบอกพี่น้องเฮา อันนี้ นิดหน่อยมันก้อยแก้วมากครับจักสิเป็นยังไงบ่ทันได้ชิมอยู่
พุทธชีพยินดีครับ
เอ้ยซิมเร็วโอ้ยังไม่ได้ซิม
นะครับ จักเข้มจักบ่เข้มเว้ยกูว่าอย่างเข้มอยู่เหนียวคนไปนี่
บ่เป็นหยังครับซิมเบิ่งกินได้
เอาไผสิเปิดฉากก่อน
ผมครับ
นั่งลงกินดีๆก็ได้จ้ะ
เป็นแสบบ่
อืมครับครับ
ว่าท่านได้กินน้ำลายแตกเลยพี่น้อง อื้อ
เอออยากอีหลีครับ
เว้ย ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆ
โอ้แสบอีหลี
เขาท่าวะ คือตาแรงของน้ำเห็นเนาะมาแรงเนาะ นี่กินหลายหลายเด้อหลายเด้อ
ครับจังนั่งสบาย
บ่ ยังไงช่วงนี้เฮ็ดการบ้านการงานอยู่บ่
เห็ดครับ
ได้เล่นหลายเกมอ่ะ
โอ้เออบ่มีแล้วครับกิน
ผมไม่เด่นนะครับ
มีแต่กาลีน่าครับ
น่ะ
การเล่นงานเติมเกมครับโอ้เติมเกมแล้วเติมเงิน
ไปกรีดยางอันดอนมังคุดซอยแม่บ่ล่ะเวียโอเกมโอ้บ่แม่นไป
ผมบ่ได้ไปจักเทื่อ
ไป ลูกมือครับ
แล้วครับ อร่อย
กินคำใหญ่สู้พี่น้องเนาะ บัดนี้
เดี๋ยวหั่นไว้ยังไงก็ครับ
ครับมาได้บางอย่างแบบ
แล่นของน้ำบ่ มันให้วิตามินหยังนี่
วิตามินดีป่ะครับ
วิตามินเอ
ผิด
ดีป่ะครับ
รสเปรี้ยวมันมีวิตามินหยัง
วิตามินซีครับ
นั่นแหละ ให้ประโยชน์วิตามินซี ป้องกันเลือดออกตามไรฟันต่อต้านอนุมูลอิสระพร้อมเด้
นี่ครับคำใหญ่ๆคำโตคำเล็ก
ว้าย มันสิออกข่าวนั่นเดี๋ยวบักห่านี่
ใส่กับแกงกระแสบเนาะ
แกงกะหรี่
ตำใส่กระปูหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ เขาบอกคำไปตำกระแสบเลยครับ
นาก็จะเลิกเอา
ฮะ มันโซ่พี่หน่อยนี่เป็นตาหยาด พร้อมกันเอากันเฮ็ดเป็นตาแสบอยู่ครับ
อุ้ยจะมึงอยากออกกล่องน้ำข้าม
เอา นะ
สวัสดี
เดี๋ยวครับ โอ้บักขามเปรี้ยวแห้งครับ
ต้องขังก็เปียกผสมนั่นแหละ
เออเอาซนซนซน
เดี๋ยวครับ
เอาหัวหัวก่อน กะปิละลายไป
มา
ไอ้
อร่อยหวานมัน หวาน หวานตาเลยทีเดียวเชียว
แซ่บอีหลีครับ ให้ได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้
พระเอกนี่นี่
พวกเฮาด้วยครับ
พระเอกนี่นี่พระเอกเวียนี่
โอเค
มีหยังแนะนำดีๆนะในช่องเขา
ดูแล้วจดนำจำไปใช้
ภาษาอังกฤษนี่ กินนี่เขาว่าอย่างไรครับ
อีกับ
ตัวสะกดมันมีอย่างไรบ้างพยัญชนะมันตัวมัน
ENTE บ่ครับ โอ้
G
ETN บ่ครับ
กินมากับ กินมากับ
ETE
G G I N มากับ
มันมี3ตัวผมจำได้
พี่น้อง คอมเมนต์บอกขึ้นแน่เด้อภาษาอังกฤษว่าอย่างไรกิน
แซ่บด้วยครับ
เจ้าไป search เจ้าไป
นะครับ
search หาสิล่ะเดี๋ยวไปคอมเมนต์นี่สิล่ะ เอาคิดบางดีๆเบิ่ง
ถามเองตอบ
ENT บ่ครับ
ก็ไก่มาครับ
E หยังที่นะครับ
EAT ว่ะ แม่นบ่
G G I G โอ้ย G I N บ่
มันเป็นตัว E
ตัว E
ขออนุญาตกินน้ำคนเดียวครับ
แม่น EAT ซั่นบ่
บ่ฮู้ครับนาซีแมนครับ
กินมาครับ
อืม
E I D เก่งแต่ว่าตอบถูก เฮ้ย
แม่นบูล่ะ ผู้บอกไปเลยนะ งั้นสอบไว้ก่อน
บางได้แต่ครับนี่
อ่ะ โอ้พี่น้องครับมื้อนี้ก็คักแล้วล่ะครับพ่ออะไรมื้อนี้เดี๋ยวพี่น้องสิน้ำลายไหลนำ เวียมีหยังฝากพี่น้องบ่เวีย
เดี๋ยวครับแป๊บนึงยำก่อน
พี่กันยัง
ถ้ามีหยัง
สุดยอดครับ
บอกอยากให้เฮาซุมเฮาเฮ็ดนี่ กะแนะนำมาได้ใต้คอมเมนต์เลยเด้อครับ แล้วฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้พวกเฮานำเด้อครับบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์อยู่บ่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
บ่
กดหัวสิงไข่ด้วย
ไปเลยครับบ๊ายบายครับ